สวัสดีแล้วก็ทักทาย <laughs> ทุกคนนะครับ ก็ผมคุณนิชคุณช่วงนี้กลับมาถ่ายละครเรื่อง Finding the Rainbow อยู่นะครับ ก็ เดินติดตามดูกันด้วยนะครับ 14 กันยา แล้วเจอกันบ่อยๆขึ้น วิลสันก็คือเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะฮะ แต่ก็คือด้วยตัวละครเฟิร์นที่เล่นโดยออมสุชานะครับผมก็ ตกหลุมรักกับผู้หญิงคนนี้ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้มารักเขา แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็จะมีรักแรกของเขาอยู่แล้วคือนนท์ที่เล่นโดยก๊อตนะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย การต่อสู้กันเพื่อที่จะ ทางธุรกิจด้วยทางความรักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ผมเพิ่งรู้แล้วก็ตอนพอกลับมาไทยปุ๊บตอนผมตกลงแล้วก็บินมาไทยเนี่ยเขาก็เพิ่งบอกผมก็ถามเขาว่าถ่ายไปหรือยังเขาบอกว่าเริ่มถ่ายไป 4-5 เดือนแล้ว แล้วผมก็อ้าวแล้ว ผมเพิ่งตอบตกลงไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเขาบอกใช่ก็ถ่ายไปก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับก็ กดดันไหมตื่นเต้นไหมก็ ด้วยแหละครับเพราะว่า อยากจะทำผลงานให้ออกมาให้ดีที่สุดให้เป็นวิลสันที่ทุกคนรักทุกคนชอบนะฮะไม่ว่าเรื่องจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ ทำการบ้านมาหนักเหมือนกันครับผม ก็หลังจากโควิดก็จริงๆก็ไม่ได้กลับมาไทยเท่าไหร่เลยนะครับไม่มีงานมีแคร็กที่เพิ่ง เข้าฉายไปเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ยครับ แต่อันนั้นก็ถ่ายไปเมื่อ3 ปีที่แล้วเหมือนกันก็น่าประมาณ3 ปีครับ ตั้งแต่โควิดนะครับผม จริงๆเวิร์กช็อปในด้านตัวละครนะครับก็ จริงๆผมว่ามันใกล้เคียงกับผม สักระดับหนึ่งเลยนะฮะแต่ก็ต้องเวิร์กช็อปกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับ วิลสันกับเฟิร์นวิลสันกับนนท์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันแล้วก็ความที่เวิร์กช็อปให้ เหมือนกับวิลสันเวลาอยู่ในบริษัทดูเหมือนเป็น king เป็นแบบเหมือนเป็น man of power อะไรอย่างเงี้ยครับก็เวิร์กช็อปทางด้านนั้นไปแต่ก็ ประมาณนั้นครับ แต่ต้องบอกว่าเรา3 คนนี้สนิทกันเร็วมากครับคือเวิร์กช็อปส่วนใหญ่ผมจะเวิร์กช็อปคนเดียวแล้วก็อาจจะมีครั้งหนึ่งกับออมครั้งหนึ่งกับออมแล้วก็ก๊อตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราสนิทกันเร็วมากก็สนุกครับเวลาเข้าฉากด้วยกันเข้าไปกองด้วยกันก็คุยเล่นกัน อยากไปเกาหลีนะอยากไปทานก็แนะนำที่อาหารร้านอาหารอร่อยๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีครับผม สัญญาได้เลยว่าเยอะขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็มีโปรเจกต์หลังจากถ่ายละครนี้เสร็จ ว่าคืออยู่แล้วอะครับผมที่ผมจะเข้าไปร่วมด้วยครับก็ ช่วงนี้ก็คงได้กลับมาบ่อยๆครับผม รายการ
รายการ
รอดูว่ารายการอะไรแล้วกันผมยังไม่อยาก spoil ตอนนี้ เพราะเขาก็ยังไม่ได้ออกมาบอกอย่างเป็นทางการนะครับผมแต่ก็เป็นรายการทีวีครับ ไม่ตื่นเต้นไหมหรอผมดีใจ ไม่ได้ตื่นเต้นไปทางแบบกังวลนะครับคือตื่นเต้นแหละอยากกลับมาไทยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะช่วงก็โชคดีที่ช่วงนี้โควิดมันเริ่มซาไม่ได้ซาแต่ว่าก็ไม่มีการกักตัวไม่มีอะไรแล้วก็ ไปมาได้อย่าง มีอิสระมากขึ้นนะครับผม ก็ไม่ก็ จะได้กลับมาไทยบ่อยขึ้นได้เจอครอบครัวด้วยได้เจอแฟนๆด้วย เพราะเท่าที่ผมดู production เท่าที่ผมดูการทุ่มเทของทั้งนักแสดงแล้วก็ ผู้สร้าง ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็ ความหวังค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะว่า แต่ละฉากแต่ละซีน ที่ผมเข้าไป ถ่ายเนี่ยมัน เขาทุ่มเทมาก ใช้ผมว่าน่าจะใช้งบค่อนข้างสูงในการสร้างนะครับผม ก็มีความหวัง สูงนะฮะแล้วก็ ยังถ่ายไม่เสร็จก็ผมก็ต้อง พอได้มาดู การตอบรับในวันนี้เราก็จะดูหลายๆอย่างในวันนี้ได้ฟังหลายๆเรื่องในวันนี้ครับผม มันก็เหมือนกับเป็นการผมก็ต้องผลักตัวเองให้ perform ให้ดีขึ้นให้ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมก็ ตื่นเต้นแล้วก็มีความกดดันเล็กน้อยแต่ความหวังนี่ก็สูงอยู่ครับผม ก็ผมก็หันมาโฟกัสที่เมืองไทย ก็คือตอนแรกก็ อยากจะไปโฟกัสงานที่จีนด้วยแหละแต่ก็ช่วงนี้ก็ไปยากนิดนึงก็เลยรอก่อนแต่ว่าช่วงนี้ก็หันมาโฟกัสที่เมืองไทยนะครับ ผมว่า คือผมไม่ได้ จำกัดว่า จะเล่นแค่หนังหรือว่าจะเล่นแค่ซีรีส์หรือว่าจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแล้วแต่ว่า โอกาสแล้วก็มันคงมีเรื่องบทเรื่องตัวละครด้วยแหละครับผมต้องอ่านต้องพิจารณาว่า มันจะช่วย ในการพัฒนา ความสามารถในการแสดงของผมหรือเปล่าด้วยแล้วก็ตัวละครนี้ผมอยากจะเล่นหรือเปล่ามันเป็นตัวละครที่ให้ความคิดหรือว่า ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกอะไรหรือเปล่าด้วยครับไม่ใช่ว่าแบบ มีงานเข้ามาก็รับมีงานเข้ามาก็รับผมก็ต้องพิจารณาดูด้วยว่ามัน เขาเรียกต้องใช้คำว่ามีสาระหรือเปล่า มีนิดนึงอะเนาะว่ามันไม่ใช่ดูแบบ เบาสมองไปเรื่อยๆคือดูแล้วต้องได้อะไรจาก บทนี้หนังเรื่องนี้หรือว่าละครเรื่องนี้ไปด้วยครับ อ๋อก็อยู่จนกว่าถ่ายจบก็อีกเกือบเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็บินไปนิวยอร์กไปถ่ายต่อที่นิวยอร์ก ก็คือเสร็จที่นิวยอร์กแล้วก็กลับเกาหลีครับ อ๋อจริงๆผมไปจีนตลอดอยู่แล้วเมื่อก่อนนะก่อนโควิดอะแล้วก็คือไปจีนตลอดอยู่แล้วแต่ว่าเพราะว่าพอโควิดเข้ามาปุ๊บก็บินออกไม่ได้ถ้าบินก็ต้องไปกักตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งไปถ่าย รายการ ที่เมืองจีนอยู่5 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ คือเพราะว่าจีนก็เป็นตลาดที่ใหญ่แล้ว ก็มีแฟนคลับที่รอผมอยู่ที่จีนด้วยอย่างไทยก็คือมาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคืออยากไปไทยจีน อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับผมได้เจอกัน ปีนี้ได้เจอผมบ่อยแน่นอนครับผม โอ้ทานมาเยอะแล้วฮะ ส้มตำปลาร้าปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยทานมาเยอะแล้วแล้ว ชอบมากชอบมากครับทานอยู่เรื่อยๆครับมานี่ก็ทานแต่อาหารไทย ครับผมถึงแฟนคลับทุกๆท่านนะฮะตอนนี้ เนี่ยช่วงนี้เราจะได้เจอกันบ่อยขึ้นมากขึ้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รอมาตลอด ช่วงวิกฤตแล้วนะครับผมก็ขอหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะฮะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีความสุขเรา เจอกันแน่นอนเร็วๆนี้ครับผม ขอบคุณครับ